สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการปาดเนื้อร้องคาราโอเกะนะครับ ตอนนี้เราจะใช้เป็นโปรแกรม Premiere Pro นะครับ เวอร์ชัน ซี เอส หก ซึ่งอาจจะมีเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ก็คือ ซี ซี นะครับ แต่เราจะใช้เวอร์ชัน ซี เอส หก นะครับ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ พร้อมแล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับ Premiere Pro ซี เอส หก ครับ นะครับ ในการปาดเนื้อร้องคาราโอเกะนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง เพลงนะครับ ดนตรีพวกนี้นะครับ สอง ก็คือเนื้อร้องนะครับ เราอาจจะพิมพ์ไว้ก่อนหรือว่าหาเนื้อร้องจากในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เอามาเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ สาม ก็คือเตรียมภาพพื้นหลังไว้ก็ดีนะครับ ส่วนวิดีโอพวกนี้เราอาจจะใส่ทีหลังหรือถ้าได้ถ่ายไว้อยู่แล้วก็เอามาใส่ได้ทันทีนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะเจอกับหน้าต่างโปรแกรมแบบนี้นะครับ ถ้าเราเคยมีโปรเจกต์ที่เคยทำมันก็จะโชว์อยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้า เราทำโปรเจกต์ใหม่ก็คือให้เราไปที่ New Project นะครับ พร้อมแล้วก็กดที่ New Project ครับ จากนั้นนะครับในส่วนนี้ New Project ให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ในครั้งนี้เราจะตั้งชื่อว่า ตัดต่อนะครับ คาราโอเกะ ส่วน Capture นะครับ ผมขอเลือกเป็น เอช ดี วี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Location นะครับ ให้เราเลือกตำแหน่งที่จะเก็บการตัดต่อนี้ไว้นะครับ ว่าเราจะเก็บไปที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ของผมก็ขอไปเลือกนะครับ เลือกไว้ที่ เลือกไว้ที่โฟลเดอร์ เอ็ม วี นะครับ กด select ครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ ต่อมานะครับในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ sequence ประเภทของ preset นะครับ ผมขอเลือกเป็น ดี วี ซี Pro เอช ดี นะครับ แล้วก็เลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ไอ นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ดี วี ซี Pro เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ไอ หกสิบ Frame Rate นะครับ จากนั้น Sequence นะครับ ก็คือ จะเป็นคล้ายกับ ซีนหรือฉากวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะตัดต่อโดยการแยก sequence ได้นะครับ ในวิดีโอที่ตัดต่อเนี่ย เราอาจจะแยกออกเป็นฉากๆนะครับ ซึ่ง sequence ในที่นี้เนี่ยก็คือเราอาจจะแยกเป็นฉากไว้แบบนี้นะครับ หรือถ้าใครถนัดที่จะตัดต่อรวบเดียวจบก็คือใช้แค่ sequence เดียวก็ได้นะครับ ส่วนนี้ขอยังไม่ตั้งชื่อ sequence นะครับ ให้ next ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครตั้งชื่อ sequence ก็ตั้งได้เลยนะครับ พร้อมแล้วกดโอเคครับ จากนั้นนะครับเราจะเจอกับหน้าต่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ซึ่งพร้อมที่อาจจะให้เราได้ตัดต่อแล้วนะครับ <coughs> สิ่งที่เราจะทำงานนะครับ ก็คือเราจะเจอกับในส่วนของโปรเจกต์งานนะครับ จะเจอกับ Sequence ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น Sequence แรก จากนั้นนะครับให้เรา add ในส่วนของดนตรีนะครับ หรือเพลงของเราเข้ามาแทรกเข้ามานะครับ แล้วผมขอ add ในส่วนของภาพพื้นหลังที่จะใช้เข้ามาอีกหนึ่งภาพนะครับ จากนั้นให้เราลากไฟล์ดนตรีคาราโอเกะของเราใส่เข้ามานะครับ ใน Track Audio หนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้วลากภาพพื้นหลังมาใส่นะครับ ภาพพื้นหลังที่เราลากมาใส่นะครับ อาจจะขึ้นแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ผมขอลากโดยการเอาเมาส์ไปคลิกหลังแท็กของรูปภาพนี้นะครับ แล้วก็ดึงยาวให้ถึงท้ายเพลงนะครับ ท้ายดนตรีแบบนี้นะครับ ในส่วนของแท็กเสียงเราจะเปิดคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมให้ชี้ลงนะครับ เปิดให้ดูคลื่นเว็บเสียงแบบนี้นะครับ เพื่อใช้ในการสังเกตระหว่างการตัดต่อนะครับ ว่าเนื้อร้องจะขึ้นณตำแหน่งไหนนะครับ ส่วนถัดมานะครับในการ add track เสียงเข้ามานะครับ แท็กวิดีโอหรือแท็กเสียงพวกนี้เนี่ยวิธีการ add ก็คือคลิกขวานะครับหน้าแท็กแล้วก็เลือก add track นะครับ เราจะ add track วิดีโอเข้ามาอีกกี่แท็กก็ได้นะครับ หรือถ้าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเลือกให้เราที่หนึ่งแท็กวิดีโอนะครับ ผมขอเพิ่มไว้ณตอนนี้เลยเป็นเพิ่มเข้ามาสักหกแท็กวิดีโอนะครับ แล้วก็แท็กเสียงเนี่ยผมขอยังไม่เพิ่มนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ ที่ผม add track วิดีโอเข้ามา เยอะๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่า ในส่วนข้างล่างเนี่ยผมจะ เอาวิดีโอที่ถ่ายเนี่ยมาแทรกทีหลังนะครับ ส่วนข้างบนสุด นะครับ ผมจะเริ่มทำที่ track วิดีโอแปดก็คือเนื้อร้องจะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ ส่วน track วิดีโอเก้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ปาดอีกทีนะครับ จากนั้นเรามาฟังดนตรีนะครับ ดนตรีก็จะเริ่มประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเตรียมเนื้อเพลงไว้นะครับ ผมได้ ใส่โปรแกรม Microsoft Word ไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อร้องของคาราโอเกะที่จะใช้นะครับ จากนั้นผม จะมาหาตำแหน่งนะครับ ของ ช่วงดนตรีที่จะเริ่มร้องนะครับ ในการตัดต่อ วิดีโอนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือการย่อขยายแทร็กนะครับ เพื่อดู หรือสังเกตในเรื่องของเสียงและวิดีโอนะครับ นะครับ ผมได้ตำแหน่งที่จะแทรกเสียงเข้ามาแล้ว แต่สิ่งต่อมาที่เราจะทำก็คือ add ในส่วนของ new item นะครับ ผมจะ add ในส่วนของ title เข้ามาก็คือเนื้อเพลงนะครับ ที่จะพิมพ์เป็นตัวอักษร title เราจะตั้งชื่อ title ก็ได้นะครับ เป็น ชื่อที่ขึ้นต้นของเนื้อร้อง หรือ จะไม่ตั้งก็ได้ก็คือชื่อ title จะได้เรียงไปเลยนะครับ title หนึ่ง title สอง title สาม แบบนี้ กดโอเคครับ จากนั้นก็คือ อผมจะพิมพ์ เนื้อร้องท่อนแรกนะครับ ซึ่งเตรียมไว้แล้วก็ copy แล้วก็เอามาวางในโปรแกรมนะครับ สิ่งที่จะสังเกตเห็นจากหน้านี้ก็คือ ฟอนต์นะครับจะโชว์เป็นรูป ลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือฟอนต์นี้เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ได้กับ วิดีโอนะครับ การตัดต่อวิดีโอนี้ ผมจะขอเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นแล้วกันนะครับ โดยการกด คอนโทรล A นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ที่สามารถใช้ได้กับโปรแกรมนี้ ผมจะใช้ฟอนต์นี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราดึงแท็ก ฝั่งเนี้ยให้ขยายขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อสังเกตฝั่งนี้ center นะครับ ผมจะจัดแท็กเสียงเนี่ยให้อยู่กึ่งกลาง หน้าจอพอดีนะครับ แบบนี้ สิ่งถัดมาที่จะปรับก็คือในเรื่องของ ขนาดฟอนต์นะครับ อย่าให้มันใหญ่เกิน เพราะว่าถ้าในส่วนของเนื้อร้องที่มันยาวๆเนี่ย มันอาจจะไม่พอกับหน้าจอวิดีโอเราก็ได้นะครับ ก็ขอกด คอนโทรล เอ นะครับ แล้วก็ปรับขนาดฟอนต์ให้เล็กลง font size ตรงนี้นะ ลากมาทาง ซ้ายมือนะครับ ให้เล็กลง จากนั้นกดตรงนี้นะครับ เพื่อจัดให้อยู่กึ่งกลาง แล้วผมจะขอเลือก selection tool นะครับ เพื่อปรับ ให้มันอยู่ข้างล่างหน่อย แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า เราจะมีไตเติลเพิ่มเข้ามาหนึ่งไตเติลนะครับ แบบนี้ ให้เราเปิดเข้าไปแก้ไขอีกทีนะครับ ซึ่ง ข้อความที่อยู่ชุดหลังเนี่ย เวลาเราทำคาราโอเกะนะครับ ชุดหลังก็คือผมจะให้ตัวหนังสือเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ เส้นขอบเป็นสีดำนะครับ ฉะนั้นผมก็ต้องไปเปลี่ยน ในส่วนของเส้นขอบนะครับ ซึ่งยังไม่มีนะครับ แต่ตัวหนังสือเนี่ยผมเลือกเป็นสีขาวไปแล้วนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ color color ตรงนี้ก็คือสีตัวหนังสือนะครับ แต่ถ้าเราจะ add เส้นขอบเข้ามานะครับ ให้เราเลือกที่ outer stroke นะครับ กด add ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ ไปเลือกสีนะครับ เป็นสีที่เราต้องการ ก็คือผมจะเลือกสีดำ สีดำครบสีก็คือ ศูนย์ หก ตัวนะครับ กดโอเค จากนั้นขนาดนะครับ เส้นสโตรก ตอนนี้ไซส์ก็คือ สิบ นะครับ ผมจะเพิ่มให้มันหนาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราดึงเยอะมันก็จะหนาแบบนี้นะครับ ก็ ให้เลือกพอดีพอดีนะครับ สัก ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง นะครับของผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เราปิดหน้าต่างนี้ไป แล้วก็จะผมจะลาก ไตเติลนะครับเข้ามาในวิดีโอนะครับ อย่างที่บอกไปผมจะไว้ที่ข้างบนก่อนนะครับ ในแท็กที่แปด แล้วก็ส่วนแท็กที่เก้าเนี่ยจะไว้ปาดเนื้อร้องนะครับ ก็ลากเข้ามานะครับ ในแท็กที่แปด จากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญในการปาดเนื้อร้องก็คือเนื้อเพลงนะครับจะต้องขึ้นก่อนท่อนที่จะร้องนะครับ เผื่อเวลาให้คนเตรียมที่จะร้องนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ท่อนนี้ว่ามันจะไปถึงณตำแหน่งไหนนะครับจะถึงตำแหน่งนี้นะครับ ฉะนั้นผมต้องดึงขยายแท็กให้มันเลื่อนเข้ามาอีกสักเล็กน้อยนะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำตัวเนื้อร้องที่ปาดไว้ข้างบนนะครับ Copy ออกมาอีกหนึ่งชุดนะครับให้เราเปิดไตเติลหนึ่งนะครับ เปิดเข้ามาอีกที แล้วก็การ Copy นะครับ ให้เราไปคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ New Title Based on นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ผมจะใช้ชื่อนี้เลยนะครับ กดโอเคจากนั้นนะครับ ส่วนที่ถูกร้องแล้วเนี่ย ผมจะให้มันเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ ก็จะไปเปลี่ยนโค้ดสีนะครับ ตัวหนังสือเป็น color ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ โค้ดสีสีน้ำเงินที่ผมใช้ก็คือ ศูนย์ สาม ตัวนะครับ ศูนย์ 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 แล้วตามด้วย C นะครับ แล้วก็ F สอง ตัวนะครับ C แล้วก็ F สอง ตัว แบบนี้นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นเส้นสโตรกนะครับ ผมจะใช้เป็นสีขาว สีขาวก็คือโค้ดสีคือ F หก ตัวนะครับ ก็แบบนี้นะครับ กดโอเค แบบนี้ก็จะได้ตัว Copy เนื้อร้องไว้แล้วนะครับ ก็ปิดไปนะครับ เนื้อร้องที่ถูกร้องแล้วผมจะเอาไว้แท็กที่เก้านะครับ ด้านบน นะครับ จากนั้นนะครับผมจะ copy ทำท่อนที่สองต่อนะครับ ก็ให้เรากลับไปคลิกที่ ไตเติลหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมต้องการให้ ก๊อปตัวหนังสือที่เป็นตัวเริ่มต้นไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวที่ถูกร้องเป็นสีน้ำเงินเนี่ย จะก๊อปอีกทีนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ผมจะ copy ตัวนี้ตัวหนังสือสีขาวนะครับ กดที่ new title based on เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จะเป็น title สาม กดโอเค แล้วก็ไปก๊อปเนื้อร้องท่อนที่สองเข้ามานะครับ copy จากนั้น เลือก type tool นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ Ctrl A นะครับ วาง Ctrl V ทำไมเราถึงเห็นตัวอักษรมันซ้อนกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยตรงส่วนของไทม์ไลน์ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ผมคลิกให้มันอยู่บน ตำแหน่งที่มีตัวหนังสือ เนื้อร้องพอดีนะครับ แต่ถ้าผมคลิกนะตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่เจอตัวอักษรซ้อนอะไรทั้งนั้นนะครับ กลับมาดูที่ตรงนี้ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็อยากให้เข้าใจนะตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ชุดท่อนที่สอง Copy เสร็จแล้ว ผมจะ Copy ตัวหนังสือท่อนที่ถูกร้องนะครับ ท่อนที่สองอีกที ผมจะต้องปิดตัวนี้ไปก่อน แล้วไปเปิดตัวที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ Copy อีกทีนะครับ Copy ตัวหนังสือสีน้ำเงิน กดที่ New Title Based On เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น Title สี่ กดโอเค จากนั้นนะครับ แก้ไขข้อความก็ Ctrl A นะครับ Ctrl V วาง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คือปิด หน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นท่อนที่สองผมก็จะเอามาวาง นะครับ Title สาม เอามาวางต่อ แล้วก็ตัวหนังสือสีน้ำเงินก็เอามาวางต่อ แล้วก็จำเป็นต้องฟังนะครับว่าท่อนที่สองเนี่ยมันร้องณ ตำแหน่งไหนถึงตรงไหนนะครับ ลองเปิดฟังดู อ่ามันถึงตำแหน่งนี้นะครับ เนื้อร้องก็จะเป็นอมองเธอซ้ำๆเพราะไม่สามารถขึ้นไปหานะครับ ผมก็จะต้อง คลิกนะตำแหน่งนี้แล้วก็ดึงเพิ่มนะครับ เนื้อร้องเข้ามา ให้เราทำซ้ำๆแบบนี้นะครับ จนจบเพลงนะครับ พร้อมแล้วเราก็ทำต่อกันได้เลยนะครับ เอาละครับ ก็ใส่เนื้อร้องให้ครบเพลงนะครับ แบบนี้ เต็มทั้งหมดทั้งเพลงแล้วนะครับ จากนั้นก็คือนะครับในส่วนนี้เราจะเห็นว่าแต่ละแท็กเนี่ยมันถูกเลือกอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นสีเหมือนสีขาวๆคลุมไว้แบบนี้นะครับ ถ้า ตอนนี้นะครับเราต้องการจะเลือกแค่ แท็กที่เก้านะครับ แท็กบนสุดที่เราจะใช้ปาดเนื้อร้องนะครับ เพื่อใส่เอฟเฟกต์ในการปาดเนื้อร้องนะครับ ฉะนั้นส่วนที่เหลือพวกนี้เราไปเอาออกนะครับ ถ้ามันถูกเลือกไว้แบบนี้ก็คือคลิกลงไปหนึ่งที่แบบนี้นะครับ เพื่อเอาออกเราจะเลือกแค่ตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ ค้นหาเอฟเฟกต์นะครับ ไปที่เอฟเฟกต์ แล้วก็ค้นหาเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า crop นะครับ C R O P crop อ่ะก็จะเจอกับ ตัว Effect crop แบบนี้นะครับ เราจะลากตัว Effect crop เนี่ย ไปใส่แท็กนี้ทั้งแท็กนะครับ แท็กที่เก้านี้ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือให้เราคุมเลือกทุกตัวไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลากตัว Effect crop ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ ถ้าทำวิธีการนี้ก็คือมันจะเลือกใส่เอฟเฟกต์ให้กับทุกตัวนะครับ ทุกเนื้อ จากนั้นนะครับเราไปที่ ท่อนแรกนะครับ แบบนี้ขอซูมขยายนะครับ แบบนี้ อ่านะครับ ในท่อนแรกนะครับ ให้เรามาที่ ข้างหน้าสุดของแท็กนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเลือกแค่แท็กนี้แท็กเดียว ฉะนั้นถ้าต้องการจะมาที่ข้างหน้าของแท็กนี้นะครับ ให้เรากดที่ลูกศรขึ้นนะครับ มันจะมาที่ข้างหน้าสุด คลิกที่แท็กนี้นะครับคลิกที่แท็กนี้แค่แท็กเดียวครับ ถ้ามันถูกเลือกทั้งหมดคลิกที่พื้นเปล่าแบบนี้หนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาคลิกที่แท็กนี้นะครับ จากนั้น Effect Crop นะครับ ให้เรามาที่ right นะครับ กดที่รูป นาฬิกาตรงนี้นะครับ right หนึ่งที่นะครับ เพื่อใส่ จุดให้กับมันนะครับ จากนั้นถ้าเราจะไปข้างหลังสุดของแท็กนี้ก็กดที่เครื่องหมาย arrow key ชี้ลงนะครับ แบบนี้ แล้ว ถ้าข้างหลังสุดของแท็กวิดีโอจะสังเกตเห็นว่าเส้นไทม์ไลน์ตรงนี้มันไม่เห็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดลูกศรกลับมาด้านซ้ายหนึ่งทีนะครับ แบบนี้ มา ขอซูมขยายตรงนี้หน่อยนะครับ อ่าผมขอซูมขยายแบบนี้ จากนั้นนะครับ เพิ่มจุดตรงนี้เข้ามา แบบนี้นะครับ ในจุดแรกนะครับให้เราลาก กลับมาที่จุดแรก ในจุดแรกนี้นะครับ ให้เราดึง right นะครับ ดึงเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย มาทางขวานะครับแต่ ระวังอย่าให้ดึงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดึงมาครบแบบนี้ปั๊บให้เราพอนะครับของผมดึงมาสุดปั๊บมันจบที่ เจ็ดสิบหก นะครับ เราจะลองเล่นดูนะครับว่า มันพอดีไหม สังเกตนะครับว่า เนื้อร้องที่ปาดไปเนี่ยมันจะไวกว่า เพลงที่ถูกร้องไปนะครับ สมมติว่าผม จะร้องนะครับ ได้เห็นเธอเป็นประจำแบบนี้นะครับก็คือมันจะไวกว่า ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ ไปจัดตำแหน่ง ฟังจากแต่ละท่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะถึงแค่ลำพังนะครับฉะนั้นผมจะเพิ่มจุดตรงนี้เข้ามา แล้วก็ดึงเปอร์เซ็นต์ให้ถอยกลับไปนะครับ แบบนี้ ลองเล่นอีกที ตรงประจำก็ยังไหวอยู่นะครับ ฉะนั้นผมจะเพิ่มจุดตรงนี้เข้ามาอีกทีนะครับแล้วก็ดึง ลองเล่นอีกทีนะครับ ได้เห็นเธอเป็นประจำ แบบนี้นะครับ ก็ ทดลองทำให้อีกหนึ่งแท็กนะครับท่อนที่สอง ให้คลิกที่แท็กวิดีโอที่สองนะครับ กดที่ลูกศรชี้ลงนะครับ มันจะไปข้างหน้าข้างหลังวิดีโอนะครับ ถ้าชี้ขึ้นไปข้างหน้านะครับถ้าชี้ลงไปข้างหลัง แบบนี้นะครับ ในแท็กนี้นะครับผมจะเพิ่ม right เข้ามา จากนั้นข้างหลังแท็กนะครับชี้ลง แล้วก็มาข้างหน้าหนึ่งทีนะครับ กด arrow key ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เพิ่มจุดเข้ามาแบบนี้ จากนั้นนะครับผมจะกลับมาที่ข้างหน้าแท็กนะครับ ผมจะดึงให้มันสีน้ำเงินให้มันกลับมานะครับ เริ่มต้นที่ยังไม่ถูกร้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดูมองเธอซ้ำๆตัว มองเธอซ้ำๆตัว จะถึงคำว่าซ้ำๆนะครับ ผมก็เพิ่มจุดเข้ามา อ่า ฉะนั้นต้องดึงถอยตรงนี้กลับมา อ่า ตรงนี้ผมจะเพิ่มจุดเข้ามาอีกนะ แล้วก็ดึงถอยกลับมา สามารถ ลองเล่นอีกทีนะครับ อ่านะครับ ให้เราทำแบบนี้จนจบเพลงนะครับ เอาละครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการปาดเนื้อร้องคาราโอเกะนะครับ ถ้าใครที่ต้องการ render ค่าเก็บไว้นะครับ สังเกตจากแถบตรงนี้นะครับ จะเป็นสีแดงก็คือยังไม่ได้ render เก็บค่าไว้นะครับ วิธีการ render เก็บค่าไว้ก็คือกด enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอให้มัน render เก็บค่าไว้นะครับ เพื่อที่ว่าพอเราเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไฟล์มันจะเริ่มเล่นแบบไหลลื่นนะครับ ไม่กระตุกอะไรพวกนี้นะครับ ก็รอมันสักพักนะครับอ่าแบบนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ สังเกตแถบจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ ได้เห็นเธอเป็นประจำ มองเธอซ้ำๆเพราะไม่สามารถไปหา เหมือนต้องอยู่ในภวังค์เพราะหวังจะได้มีเธอ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยกับการปาดเนื้อร้องคาราโอเกะด้วยโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ